ย่าก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับอยู่ผมเลนเซโตในเกม Company of Heroes สองครับในคลิปรีวิวสายบัญชาการนะโดยสายที่จะมาพูดถึงในวันนี้ก็จะเป็นของอเมริกาเช่นเดิมนะครับก็เป็น Airborne Company โฟกัสกลยุทธ์ของคุณไปทางการครองน่านฟ้าของทัพอากาศสัมพันธมิตรส่ง Elite Infantry ของคุณเข้าสู่สนามรบจากทางอากาศยานและ support พวกเขาจากอาวุธที่ทิ้งลงมาจากเครื่องบินและหากข้าศึกคุณออกรถถังหนักมาคุณก็สามารถเรียก พี สี่สิบเจ็ด Thunderbolt เข้ามาเพื่อจัดการเป้าหมายนั้นได้อันนี้คือคำอธิบายของสายบัญชาการนี้ครับโดยมองจาก skill โดยรวมของสายนี้จะเน้นไปทางทหารราบเป็นหลักนะครับ ก็อย่าง skill ของอ่า Pathfinder Pathfinder จะเป็น unit ที่มีระยะมองเป็นจุดขายนะก็คือเราสามารถที่จะมองเห็น เอ็ม จี ก่อนที่ เอ็ม จี จะเห็นเราได้ อ่าแล้วก็ Paradox จุดห้าศูนย์กับ Paradox เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ด มิลจะเป็นตัวเรียกในการที่จะให้เรารีบ rush AT gun ออกมาปกติเราต้องใช้เวลาประมาณสัก สี่สิบ วิในการออก AT gun แล้วก็ใช้เวลาอีกสักพักในการลากขึ้นแนวหน้าแต่การที่เรา drop ขึ้นมาสู่แนวหน้าโดยทันทีเนี่ยจะเป็นการพลิกสถานการณ์เกมด้วยนะก็คือ drop ลงมาแล้วก็ให้ทหารราบเราไปเก็บ ต่อไปก็จุดขายของสายบัญชาการเนี่ยก็คงไม่พ้น Paratrooper Paratrooper เป็นหนึ่งในสอง Elite Infantry ของทางอเมริกานะโอเคแล้วก็ skill สุดท้ายจะเป็น พี สี่สิบเจ็ด นา Rocket Strike ก็คือจะเป็นการเรียก พี สี่สิบเจ็ด เข้ามาเพื่อที่จะเขาเรียกนะบินวนเป็นมาเป็น ซี เอ พี นะ Combat Air Patrol เพื่อมาจากการรถถังที่อยู่ใน area นั้นทั้งหมดนี้คือโดยรวมแล้วต่อไปเรามาดู skill แบบมาลงลึกกันหน่อยดีกว่า skill แรกนะครับ Command Point ศูนย์แต่จะมี cooldown ตอนเริ่มเกม ยี่สิบ วิ อ่า Pathfinder นะเรียก Pathfinder เข้ามาสู่สนามรบใช้ manpower สองร้อยเก้าสิบโดยตัว Pathfinder ครับจะติดอาวุธด้วยอ่า เอ็ม วัน Carbine สองกระบอกแล้วก็ เอ็ม วัน Garand Scope สองกระบอกนะครับซึ่งอ่า Garand Scope เนี่ยมีความสามารถในการที่จะยิงสังหารศัตรูทันทีถ้าศัตรูเลือดเหลืออยู่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่นี่ไม่ใช่เหตุผลหลักที่ Pathfinder น่าเล่นนะครับเหตุผลหลักที่ Pathfinder น่าเล่นจริงๆคือระยะมองครับซึ่งทางอเมริกาเนี่ยตอนต้นเกมอาจจะมีปัญหาเรื่อง สี่สอง ของทางฝั่งเยอรมันนะแต่ว่าด้วย Pathfinder เนี่ยจะมีระยะมองที่มากกว่าหรือเท่ากับ สี่สอง ของเยอรมันจะทำให้สามารถที่จะรู้ว่า สี่สอง ดักอยู่ตรงไหนแล้วก็เลี่ยงทางนั้นได้นะแถมด้วยระยะมองของตัว Path เองครับทำให้เมื่อไป recrew Weapon Team เนี่ยจะสามารถเพิ่มระยะมองให้กับ Weapon Team นั้นได้ครับอย่างเอาไปคุมจุดห้าศูนย์ที่ drop ลงมาก็จะทำให้ระยะมองเท่ากับระยะยิงเลย แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถที่ติดตัว Pathfinder มาก็คือการ set up Beacon โดย Beacon หรือว่าตัวส่งสัญญาณเนี่ยจะทำหน้าที่ในการทำให้พลร่มหรือว่าพวก Weapon Drop เนี่ย ลงได้ตรงจุดมากขึ้นครับแล้วก็สามารถทำให้พลร่มเติมคนได้นะด้วยการ paradrop ลงมาจากบนฟ้านะคล้ายๆกับภาคแรกที่ drop from nowhere อีกหนึ่งความสามารถคือสามารถ spot ศัตรูที่อยู่ในระยะของ beacon นะครับโดยการ spot ใน minimap นะครับโอเคก็หมดไปแล้วก็ Pathfinder ครับไปดู skill ต่อไปเลย skill นี้สามารถใช้ได้ตอน Command Point สองนะครับอ่า Paradox จุดห้าศูนย์ เอ็ม ทู เอช บี เอช เอ็ม จี นะใช้ manpower หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หน่วยแล้วก็กระสุน ห้าสิบ หน่วยครับในการ เรียกจุดห้าศูนย์มาผ่านทาง Air Drop นะครับแล้วก็จะสามารถ recrew ได้โดยทหารราบทั่วไปก็ตามที่แนะนำเกี่ยวกับ Pathfinder ไปครับผมแนะนำให้เอา Pathfinder เก็บเพื่อที่จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดของจุดห้าศูนย์นะจะได้ระยะมองเท่าระยะยิงเลย skill ต่อไปนะเป็นจุดขายของสายบัญชาการนี้ครับอ่า Command Point สาม Paratrooper ใช้ Manpower สามร้อยหกสิบ หน่วยครับในการ call in Paratrooper จากทางอากาศยานเข้ามาสู่สนามรบนะครับ โดย Paratrooper เนี่ยคือหนึ่งในสองทหารราบอ่า Elite Infantry ของทางอเมริกา ซึ่ง Paratrooper หรือพลร่มของเราเนี่ยก็จะมีความสามารถที่คล้ายๆกับทาง Elite Infantry อีกหน่วยครับก็คือ Ranger นะอย่าง Passive Bazooka Expert แล้วก็ระเบิดมือที่จะระเบิดเร็วกว่าของ Rifleman ครับอย่าง Cook Bomb แต่จุดที่ต่างจากทาง Ranger ก็คือทางฝั่งของ Paratrooper หรือพลร่มเนี่ยจะมี Weapon Slot แค่ สอง ช่อง แต่เมื่อทำการอัพเป็น Thompson เอส เอ็ม จี แล้วก็จะมี skill Tactical Assault เข้ามาซึ่งต่างจาก Ranger นะครับ แต่นอกจาก Thompson แล้วเนี่ยทางพลร่มก็สามารถอัพเป็นจุดสามศูนย์ได้จุดสามศูนย์ แอล เอ็ม จี โดยเมื่ออัพมันเข้ามาแล้วก็จะมี skill Suppressing Fire นะคือการยิงกดหัวศัตรูได้ แล้วก็จุดสามศูนย์ของพลร่มเนี่ยจะสามารถเดินไปยิงไปได้เหมือนปืน บี เอ อาร์ นะครับแต่ว่าชาวบ้านเดินถือจุดสามศูนย์นี้เดินยิงไม่ได้นะครับมีแค่พลร่มที่ทำได้อ่าเดี๋ยวย้อนกลับตอนอัพปืนทอมสันก่อนครับ โดยการอัพปืนทอมสันเนี่ยเสียกระสุน เก้าสิบ เท่าของ Ranger ครับ แต่ก็จะได้ skill Tactical Assault เข้ามาเนี่ยโดย skill Tactical Assault นะครับจะใช้กระสุน ยี่สิบ หน่วย มีผล สิบ วิ ซึ่งในระยะเวลา สิบ วินี้พลร่มจะมีระยะในการยิงต่อชุดนานขึ้นนะแล้วก็เพิ่มความแม่นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะในขณะเดียวกันก็จะโดนยิงง่ายขึ้นด้วย แล้วก็หน่วยของพลร่มก็จะเดินช้าลง ซึ่งไอ้โดนยิงง่ายขึ้นเนี่ยมันมีผลในตอนที่เรากด retreat ด้วยหากระยะเวลาของ skill ยังไม่หมด เพราะงั้นใช้ก็ต้องระวังระวังหน่อยก็แล้วกัน แล้วก็ถ้าจะถามว่ามันเหมาะใช้ตอนไหนอ่ามี สอง จังหวะครับคือคือจังหวะแรกเอาไว้ดัก retreat ศัตรูที่ถอยกลับมาครับ กับอีกอันหนึ่งคือเอาพลร่มตัวนี้นัวไปกับหน่วยอื่นด้วย แล้วก็หาจังหวะดีๆกดใช้เพื่อที่จะแบบ burst ศัตรูให้มันหายไปเลยอะไปดูอีกอีกอัปเกรดนะก็คือ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เอ หก Light Machine Gun นะ โดยราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กระสุนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นจุดสามศูนย์ธรรมดาที่ได้จากสายบัญชาการอย่าง อ่า Infantry Company หรือว่า Tactical Support นะก็จะใช้ราคา เจ็ดสิบ ในการหยิบต่อกระบอกครับ สองกระบอกก็ ร้อย ร้อยสี่สิบ โดยพลร่มอยู่ที่ที่ ร้อยยี่สิบ ก็เป็นแพ็กเกจทำให้ราคาถูกลง เดี๋ยวเรื่องคุณภาพก็จะเป็นเน้นไปทาง Defensive กับกึ่งๆ บุกเล็กน้อยนะหรือว่าพลร่มสามารถใช้ไอ้กระบอกนี้เดินยิงเข้าไปได้ครับคล้ายๆกับ บี เอ อาร์ เลย แล้วก็ skill ที่ได้ติดมาจากการอัพจุดสามศูนย์เนี่ยก็จะเป็น skill Suppressing Fire จ่ายกระสุน ยี่สิบ หน่วยแล้วก็มีผล สิบ วินาทีนะ ซึ่งในระยะเวลา สิบ วินาทีนี้จะทำให้ปืนจุดสามศูนย์ของพลร่มนะยิงกดหัวได้ ยิงนานขึ้น ยิงถี่ขึ้น โดยที่ไม่มีdebuff เรื่องความแม่นเลยก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายของพลร่มที่ไม่ค่อยมีใครใช้กัน ทำ Explosive Charge รับจากกระสุน สี่สิบห้า หน่วยครับ เพื่อวางเหมือนกับชาร์จของทางโซเวียต แต่ว่าอันนี้จะเป็น cooldown ห้า วิครับแทนที่จะเป็นให้กดระเบิดเอง จังหวะใช้ก็เลยน้อยนะ อ่ะครับแล้วก็มาดู skill ต่อไปของสายบัญชาการกันใช้ตอน Command Point สามนะครับ Paradrop เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ด มม Anti Tank Gun ก็เหมือนกับ Paradrop จุดห้าศูนย์นะครับใช้ manpower หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วก็กระสุน หกสิบ หน่วยครับในการ Paradrop เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ด มม ลงสู่สนามรบแล้วก็recruit โดยทหารราบนะ ต่อไปครับ skill สุดท้ายของสายบัญชาการนี้นะใช้ตอน Command Point สิบสอง พี สี่สิบเจ็ด Rocket Staff ใช้กระสุน สองร้อยสี่สิบ หน่วยครับในการเรียก พี สี่สิบเจ็ด Thunderbolt เข้ามาสู่สนามรบนะจะเป็นการบินวนอยู่ใน area นั้นระยะเวลาหนึ่งนะในระหว่างระยะเวลาที่ skill นี้ใช้งานอยู่นะครับหากมีรถถังเข้ามาใน area ของ skill เราเนี่ยแล้วเรามี line of sight กับรถถังคันนั้นนะหรือว่าเรา spot มันได้เราเห็นมันเนี้ยอ่า Thunderbolt จะทำการบินโฉบแล้วก็ยิงจรวดใส่รถถังคันนั้นนะครับโดย Thunderbolt ของเราครับใน skill นี้จะมีทั้งหมดสองลำครับแล้วก็ สามารถโดน เอ เอ สอยได้ เพราะงั้นก็บางทีเรียก skill นี้มาก็จะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ครับ แต่ว่าการเรียกแบบว่ามารอบแรกเนี่ยที่จะมายิงโฉบในชุดแรกเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากมากที่สุด อาจจะเป็นการก็เคลียร์ area นั้นให้กับทหารหรือว่ารถถังของเราในระยะเวลาหนึ่งก่อนที่เครื่องบินเราจะโดนยิงตกนะ อ๋อแล้วอีกอย่างนึงครับจรวดของทาง Thunderbolt เนี่ยไม่ได้การันตีเจาะเกราะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะงั้นว่ามันจะมีบางทีที่โฉบใส่หน้า King Tiger หรือว่าหน้า Panther เนี่ยอาจจะมี non penetrate นะ ก็หมดไปแล้วครับกับทาง skill ทั้งหมดของสายบัญชาการ Airborne Company นะ โดยรวมสายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสายที่ผมชอบนะเนื่องจากว่า Pathfinder ต้นเกมเนี่ยออกมา สองหน่วยจะมีความสามารถในการสังหารพวกทหารราบของศัตรูได้สูงพอควร แต่ก็อย่างที่เห็นนะว่า เอ็ม วัน Garand ในระยะประชิดหรือ mid range เนี่ยมันมันออกจะห่วยนะของไอ้ต้องพูดว่า เอ็ม วัน Garand Scope สิอ่าเพราะงั้นก็ถ้าหากมี Rifleman หรือ Dacian Two เป็นตัวทำต่อเลือดศัตรูได้เนี่ยก็จะทำให้ เอ็ม วัน Garand Scope เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ถ้าดูในแง่ของหนึ่งหนึ่งก็อย่างที่บอกไปว่า Pathfinder เขามีระยะมองครับก็คือเหมือนกับคล้ายๆเป็น hard counter ของทาง Wehrmacht ด้วยอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากถ้าทาง Wehrmacht เขาตั้ง เอ็ม จี เนี่ยเราก็จะรู้ทางเราก็จะ flank ได้อะไรอย่างเงี้ยพอเราจากที่เริ่มต้นเกมไปสักประมาณ สามถึงสี่ นาที อาจจะเข้าเราจะเข้าทาง phase สามารถออกเป็นทางผู้หมวดออกมาได้นะ ลูเท็นเน็นเนี่ย ถ้าเราต้องการ เอ็ม จี เราอาจจะไม่จำเป็นต้องออก ลูเท็นเน็นก็ได้ เราออกเป็นผู้กองแล้วก็เล่นรถ half track ศูนย์จุดห้าศูนย์ เนี่ย เราสามารถเรียกมาจาก Paradop ได้ แต่ถ้าเราอยากจะแบบว่ารีบกดดันศัตรูเราออกเป็นทางผู้หมวดออกมาอ่าออกยานเกราะเบา แต่พอศัตรูเขามียานเกราะมาสวนเราเราสามารถอ่าออกเขาเรียกนะ Paradop เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ด มม ลงมาได้ทีหลังเนี่ยก็คือเราเล่นสักสักทางให้สุดได้เลย แล้วก็ที่เหลือจะได้ Paradop ลงมาก็ได้ ส่วนอา Paratrooper หรือพลร่มนะถือเป็น unit ที่ดี เพราะว่าเนื่องจากเป็น Elite Infantry แค่หนึ่งใน สอง ตัวของทางอเมริกา และอีกอย่างนึงคือพลร่มเนี่ยเล่นเป็นทาง defensive ได้เนื่องจากมีจุดสามศูนย์ให้อัพจุดสามศูนย์เนี่ยเดินยิงได้ แล้วก็ยิง long range เพราะงั้นก็มีประสิทธิภาพในการป้องกัน แล้วก็บุกไปในเวลาเดียวกันเลย ถึงแม้จะว่ามันจะบุกเอาเขาเรียกในประสิทธิภาพการบุกจะน้อยกว่าทอมสันก็เถอะ แต่คือในระยะมันโอเคกว่า แต่ถ้าจะเน้นแบบสังหารศัตรูในระยะประชิดไปเลย flank หลังอ่ะก็ทอมสันฮะถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี แล้วก็ skill สุดท้ายอ่าอะไรนะ Rocket Staff ไอ้นั่นน่ะไอ้เครื่องบินจรวดโฉบเนี่ย มันบางทีจะไม่ค่อยเห็นผลเนื่องจากว่าถ้าเล่นหนึ่ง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 อ่ะพอได้อยู่คือเราสเกลพื้นที่อ่าเอาเครื่องบินลงใส่ศัตรูอย่างเงี้ยเราบุกอะไรก็ว่าไปอ่ะเพราะว่าหนึ่งหนึ่งเนี่ยศัตรูโอกาสออกไปเอมันก็ไม่ไม่ได้เยอะไงแต่ว่ารถถังเยอรมันทุกคันจะมี สี่สอง ติดบนหัวเพราะงั้น พี สี่สิบเจ็ด ถ้าเราซวยจริงอ่ะเราโผล่แป๊บเดียวเราโดน สี่สอง ของ พี โฟร์ ของ Panther ยิงตกได้เลยนะ ก็แล้วแต่ดวงและอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันค่าเจาะเกราะมันไม่การันตีเจาะครับมีสิทธิ์เด้งอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะงั้นมันทำได้แค่เป็นตัวช่วยในการทำ damage จะไปหวังพึ่งมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ ส่วน สี่สี่ สี่สี่ คือไอ้ Rocket Strap เนี่ยถือเป็นตัวทำเกม เพราะว่าเราลงปุ๊บเราให้เพื่อนเราบุกอะไรเงี้ย เป็นการสร้างพื้นที่ให้กับเราในการบุกด้วย จากที่พูดมาทั้งหมดนะครับอ่าคือโพร่มก็เป็นหนึ่งสายที่เล่นได้ครับ support ดี Assault ดีอ่าเรื่องทหารราบแล้วก็ Superior อ่าผมให้เป็นอีกหนึ่งสายพื้นฐานที่น่าใช้เนี่ย โอเคก็จบกับการรีวิวนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะครับลาก้อยลาก่อยเด้อ bye